อ่าสวัสดีครับผมตาหนุ่มโซล่าเซลล์ครับ อ่าในเวลานะครับน้ำเต็มสระแล้วในเวลานะครับเดี๋ยวจะเอา ปั๊มลงแล้ว ทดสอบปั๊มกันนะครับวันนี้นี่ครับ MTEC นะ นี่ อันนี้น่าจะสองปีกว่าแล้วนะครับนี่ MTEC ยังใช้ได้อยู่นะครับโซล่าปั๊ม water pump นะครับสามร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ อ่าประมาณนี้นะท่อสองนิ้วนะครับผมอ่านะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาปั๊มจุ่มนะครับปั๊มจุ่มนะ ไม่ใช่ submerse นะเป็นปั๊มจุ่มนะครับปั๊มจุ่ม นี่นะครับยี่ห้อ MTEC นะตัวสีเหลืองนะครับ อ่าสวัสดีครับผมตาหนุ่มโซลาร์เซลล์ครับ อ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเกี่ยวกับปั๊มน้ำนะ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับยี่ห้อ MTEC นะตัวสีเหลืองของผมนะครับเดี๋ยวมาดูสเปคกันก่อนนะว่ามันสเปค เป็นยังไงนะครับรับแรงดันที่เท่าไหร่กระแสสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับผมเนาะ จะเป็นยี่ห้อ MTEC นะของผมนะครับเป็นปั๊มน้ำ brushless นะครับ brushless แท้นะ นะครับผมเป็น ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ เอ่อแบรนด์ MTEC นะครับผมโมเดลจะเป็น เอ็กซ์ ดับเบิลยู จี สามแปดศูนย์นะครับ ห้าสิบขีดห้าขีดห้า ยี่สิบสี่นะครับผม เนาะก็คือยี่สิบสี่โวลต์นั่นเองนะครับ rate power สูงสุดนะครับรับได้สามร้อยแปดสิบวัตต์นะนะครับ แล้วก็เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับผมเนาะรับได้สูงสุดสิบห้าแอมป์นะครับผม นะครับส่งได้ สูงนะครับห้าเมตรนะ ห้าเมตรท่อออกสองนิ้วนะครับผมเนาะอ่าแต่เป็นตัวสีเหลืองนะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้เอ่อรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะ เดี๋ยวนี้นะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะใช้แผง ห้าร้อยสี่สิบวัตต์นะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะทำงานไหมเป็นแผงมือสองนะครับ มือสองแตกร้าวนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเปิดสวิตช์นะครับเดี๋ยว มาวัด แรงดันกันก่อนนะครับว่ามันเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยว ตัวนี้นะครับผมบอกก่อนนะตัวนี้ปั๊มน้ำตัวนี้เป็นแบบประหยัดนะเป็นรุ่นประหยัดนะครับผมใช้มาสองปีกว่าแล้วนะครับผมเนาะช่วงนี้ก็ช่วงที่จะทำนาลงไร่ลงนานะครับต้องการแผงโซลาร์เซลล์ไอ้ต้องการปั๊มน้ำนะครับที่จะไปดูดน้ำตามลำห้วยลำคลองนะครับดูดเข้านานะครับได้เลยนะครับตัวนี้นะ ดูด ลึก อันนี้เท่าไหร่ผมไม่รู้นะแต่สระผมลึกสามเมตรมันดูดขึ้นได้นะสามเมตรถึงห้าเมตรนะครับผมเนาะแล้วก็ ดูดขึ้นมาใส่เอ่อตาม ท้องไร่ท้องนานะครับเนาะตามแปลงนาต่างๆนะครับสามารถดูดขึ้นมาได้นะอ่าแต่ไกลนี่ผมยังไม่ได้ลองนะครับผมลองไกลสุดเนี่ยคือประมาณสิบเมตรนะครับผมก็ยังดูดก็ยังส่งได้นะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันก่อนนะครับว่าปั๊มมันจะใช้ได้ไหมนะ เพราะว่าผมทิ้งไว้ประมาณสักโหหลายเดือนเลยนะครับตั้งแต่น้ำในสระมันแห้งก็ขึ้นมานะครับมาล้างแล้วก็เก็บไว้นะครับผมเนาะแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยนะครับจนถึงเดือนพฤษภานะครับน้ำมันเต็มสระแล้วนะครับก็เลย อ่าเดี๋ยววันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าน้ำมันจะพุ่งแรงเหมือนที่เราซื้อไหมเหมือนตอนแรกๆที่เราซื้อไหมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้ยี่ห้อนี้แนะนำเลยนะครับทนนะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวไปดูกันครับผมโอเคครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจับแรงดันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวจับกระแสนะนะครับผมผมจะจับอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแรงดันมันมาเท่าไหร่นะตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อสิบ สิบสามนาฬิกานะครับผมเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ตอนนี้ช่วงนี้นะครับมันจะมาเท่าไหร่นะ อ่าแรงดันมันจะมาเท่าไหร่นะครับมาวัดกันเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับ อ่าผมยังไม่รันเบรกเกอร์นะจะมาวัดแรงดันก่อนนะครับจะมาเท่าไหร่นะ แผงห้าร้อยสี่สิบนะครับห้าร้อยสี่สิบนะ นี่นะครับมาสี่สิบสามโวลต์นะนี่นะครับ เห็นไหมสี่สิบสามโวลต์นะ นี่นะครับ สี่สิบสามจุดหนึ่ง นะ อ่านะครับ อ่านะครับตัวนี้นะ อ่า set zero ก่อนนะครับอ่าเห็นอยู่นะอ่า เห็นอยู่นะครับนี่นะ ตัวนี้ด้วยอ่า มานะครับเดี๋ยวจะลองสับเบรกเกอร์ดูนะครับผม มาดูกันนะครับว่า มันจะทำงานไหมนะครับ มาเอาเปิดเบรกเกอร์ ปึ๊บ อ่านะครับ อ่านะครับทำงานอยู่นะครับผม อ่าโวลต์ลดลงนะครับโวลต์ลดลงเหลือสามสิบเอ็ดโวลต์นะนะครับกระแสกินอยู่สองแอมป์นะครับตอนนี้สองแอมป์นะ แดดหุบนะครับแดดหุบแล้วนะ อ่านี่นะครับผม โวลต์ตกลงมาเหลือสามสิบสองโวลต์นะครับ กระแสกินอยู่ที่สองแอมป์นะครับผมอ่า น้ำก็ไหลอยู่นะครับน้ำไหลแรงอยู่นะ เต็มท่อนะครับแต่ไม่ค่อยพุ่งจากเท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับกินอยู่ประมาณนี้นะผมใช้แผงห้าร้อยสี่สิบนะครับห้าร้อยสี่สิบ mono half cell นะครับ นี่เลยนะครับตอนนี้คือแสงไม่มีนะ แสงไม่มีเลยนะครับฝนตกเมื่อกี้นี้นะครับผมนี่ครับโวลต์ก็ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะครับ กระแสก็กินอยู่ที่สองแอมป์นะ สองจุดสี่หก นะครับนี่ประมาณนี้นะครับผม นี่เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ มองหาปั๊มจุ่มนะครับปั๊มดูดน้ำนะ ใช้ในการเกษตรนะครับนี่เลยนะครับตอบโจทย์นะ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับไม่ใช่ ใช้กับไฟบ้านนะอันนี้ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำก็พุ่งอยู่จวดๆเลยนะครับผมเนาะ อ่า อ่าโอเคนะครับผมเนาะ อ่าติดขัดประการใดก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนาะผมยินดีนะครับที่จะตอบนะ สำหรับค่าตัวปั๊มตัวนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผมเนาะเราใช้งานง่ายเลยนะครับผม ก็คือต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปมีแผงหนึ่งนะครับ มันเริ่มต้นทำงานตั้งแต่ตั้งแต่สามร้อยกว่าวัตต์นะครับเนาะ นี่นะครับ เนาะไฟประมาณสัก เอ่อยี่สิบสี่โวลต์มันก็ทำงานได้นะนะครับลองแล้วนะครับผมเนาะ อ่านี่นะครับ อันนี้แรงดันมันมาที่สี่สิบกว่าโวลต์นะครับมันก็ยังทำงานได้ปกตินะ นะครับ น้ำก็พุ่งออกอย่างนี้เลยนะ นะครับกินอยู่ตอนนี้คือสองแอมป์นะสองแอมป์นะครับเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยววัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าโวลต์จะตกลงเหลือเท่าไหร่ นี่นะครับ สามสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ อ่าสมมุติผมปิด อ่าปิดเบรกเกอร์นะ อ่านะครับ ได้อยู่ สี่สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับอ่า สี่สิบสามจุดสอง นะเห็นนะครับ อ่ะรันเบรกเกอร์ อ่าโวลต์ตกไหมเออเริ่มตกมาแล้วนะครับตกมาแล้วอ่ะตกแล้วตกแล้วนะครับอ่า นี่นะครับ นี่เหลือ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง โวลต์นะครับผมกินอยู่ที่สองแอมป์นะ น้ำก็ไหลออกเต็มท่ออยู่นะครับแต่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับไม่พุ่ง แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนี่นะครับ มันก็ตามแสงแดดนะครับในเมื่อแสงแดดมันหุบนะแสงแดดมันหุบ นะครับแผงโซลาร์เซลล์มันก็ผลิตไฟไม่ได้ได้น้อยนะครับมันก็ได้แค่นี้นะครับผมแต่ถ้าแดดจ้าๆเนี่ยโอ้โหพุ่งจวดๆเลยนะครับผมเนาะ อ่าอย่างน้อยมันก็ประหยัดไฟนะครับผมเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ Tanum ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับผมอ่า ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็คอมเมนต์มาถามได้นะเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ที่ผมซื้อมานะครับผมซื้อมาจาก Shopee นะนะครับสนใจก็เข้าไปหาซื้อกันได้นะครับเนาะอ่ะขอบคุณมากครับผมโชคดีครับมันมานครับพี่น้องครับ